เก่เซช่ไม้ครัวตายมันคือออัญโพดนึงมันคืออยู่หลายแถไอ้ตัวกันนมกู้งไรตัวตายอีนี่โอ้กูสิมีบุญวาสนาได้๋วครัวรอรอเรื่อยๆกินเยอะๆขึ้นเขาอยู่บ่างคือว่าอะไรกูนมอะไรผู้เท้าซักไม่กันเท้ามากซาแต่สเปกเจ้าแบบเลก็ได้แบบไรก็ได้เอาค่ะโเคค่ะโอ้ย ขามกูสมาเซียวแท้เ,อทเนอะยาเล้อยาเล้อเลือให้กูขามบิดก่อนเนอเออตายเจมินเป็นตาเสียวอโอ้ยสีฮักแล้วพี่น้องเอ่ยน,นี่ขันมึงมาทุงมือนี่มันบาดีบล่อยโดดนี้นี่่าสันสซ้าเออไว้ซาเตะเห็ดสังเด่นเนาะ เกี่ยวมักเพื่อเก็บหมอกเพื่อเอ้าทักทายเพื่อนนะสบายดีโอ้ยจะต้องสีหงอกค่าทุกคนวันนี้ห้างผ้าเอืีอยมาหาเห็ดนอไปฮักนี่นของป่าของป่าเนาะเก็บฟักเก็บยังเนี่ยแล้วเก็บฟักพี่น้องยิงก็ได้บักเฟื่อมันเว้ยฮักกาเพราะว่าได้บักเฟื่อในสมัมานแข่งหมอกเฟื่อแมนกรได้จะกี่ปุ๋ยมะนาวนอปลาสันช้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องปองไปเบิดสุขูสุขนมาพบผอกันดีแล้วครับวาสันเออขับกับสซวแต่สาวแต่มากเบาครับอันตาดำสซวเราไตพี่น้องสบายดีเด้อเอฟซีทานผู้สมทุกฐานนอมาเจอกันอีกแล้ววาสันวาสันซาพี่น้องวาสันวาสันซานี่มันแปลว่าจังไหร่าวตาดำเอฟซีกับามลายลายวาสันวาสันวาสันนี่มันแปลว่า แมนแล้วถือแล้วโอโอเคประมาณนั่นแหละเออแมนแ่นละหละแบบว่ามันมันตีได้หลายค่ำพี่น้องมือนี้สิผ้าพี่น้องมาลินปลาอีกพี่น้องนังจากทีอีพีแล้วเข้ามาแล้วมันเป็นแบบว่าทรงวงเสงเวงเออกรับสาวแต่เมือนี้เข้ากับจัดทีมงานเขานัดกันทีมงานอันอันบานอีสังเขเอิญ<า>บต<า>รบับนนโนนสาว่างเออที่งานสาวงามบันนโนนสาว่างพี่น้องเอ,อ่ยเมื่อนี้ อยู่หมู่บ้านเสาเตคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องมาสัญญาแมนยังข้้้าาาเจหลผู้ใดหาเนีอยากขจ้าอันนึงเขาเป็นึกหกงออยากขจอาไปลิ้นโอ้แมนบอ่ออข้าเจ้าสวดอีหัวยังเด็กอะมีอีหัวแล้วเลยมือคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องเลยก็ได้ว่า,<บ>านัดกันมาหาเห็ดเบิงบัดฐามานเนาะหลอบแล้วบ่มีพอดีเขามาเอาไปก่อนแม่แต่จะคือนมานแต่แต่แสบบ่อ โอ้เม oh, yeah, <anything S 1> yeah, ื่อ yeah, น okay, <Hey, S 1> ี้สาวแตะมาแบบสาวบ้านหน้าเนาะเอ่อใช่ป่ถือผ่าใหญ่แต่เนาะเออว่าสันซาพี่น้องเดี๋ยวสิผ้าพี่น้องไปทำความหูจักกับทีมงานใหม่เฮาพูนยางอยู่พูนพี่น้องเอ่ยผู้ใดเสียยาเราเด็กเอือแล้วก็เลือดเด็กหมาน่ะเด็โอ้มีคนหนองเฮียดแบบเขาก็ตั้งเงินเดือนให้ของน้องตั้งเงินเดือนเราให้ของน้องเด็กอ่ะตั้งเงินเดือนเราแบบใดบอกเข้าใจ เวลาห้างเงืนเดือนแล้วค่ะมาให้พวกน้องย่าหันเด็กเกือบตีโฟน้องเฮ็ดให้เราหันเด็กเฮ็ดให้เราหันเด็กเฮ็ดให้ไายเฮ็ดเกือบตัวเราบบได้ม่หันเด็เกือบตัวหลังถูกอันนี้เด็กเกือโอ้ข่อยเข้าใจแล้วมือนี้นีเสาแต่นี่เพิ่นเลิกเบียกสาแบบว่าเท่าหันนัดกันพี่น้องนัดกันทายคลิปพี่น้องตอนหนึ่งโมงวันนี้เสาแต่หันเลดเลดไปตั้งสามโมงตอนนี้จนสามสี่โมงแรกและได้นี่พี่น้อง ก็ได้ว่าสาเหตุว่าเอ้าเป็นยังเสาแตกคือ,ค,อคือเหลือกเบียกสาแท้แทะแ,แม่นมีอีกผู้หนึ่งหันบ่อใดมาเดเบีกเสาแตกนี่พี่น้องคนด,ดูดูตอนเสาเหตบียกเฮือนตอนอันซวยออกไปรับจอบหลางถวยอยู่หานตอนแรกมาเหลียงงวงเก็บทักขายหล้วก็มาไทายคีบน้ำเอือยเมื่อเจ้าบ่อแต่นี่เมื่อ้เจ้าเมื่อหน้องอยู่เยอะเยอะ โอสีผ้ามาเบิ้งบรรยากาศวีทีซีเวียดหมู่มบ้านสาวแต่เนาะบ้านนุนสว่างนาครปากเซเนาะพี่น้องแดนเล่าไตเนาะงูอันนี่เป็นราคาบ่อแต่เดี๋ยวนี้นี่เป็นราคาอยู่บอ่อนี่โตซะทำนี้นี่ทรายบ้านเฮานี้เลยได้เจอได้เออเป็นสวยพี่จักรล้านเจ็ดล้านได้บอ่อได้เออโอ้ เจ็ดแปดหลักแม่หมอหนีข้าวแล้วเกิดย่างพวนแบบเขาจับปอหรือแบบเพราะว่ามันตุ่ยฟี่ย่างขนาดแบบเป็นราคาเนี่ยแบส่วงนี้งัวมันเป็นราคากวนกวนเกาบาสันซาแต่ก่อนนี้มันมันมีพยานอันนั้นหันเศร้าแล้วบอตัวที่ว่าเขาบอให้กินหันหมอเศร้าแล้วบอน้องกับบูหคือกิดเดี๋ยคือจีบูซูมี่แล้วแบบบาสันซาพี่น้อง อไอเรานี่ก็หาเห็ดบเป็นสลวยพี่น้องเอ้ยแต่ก็อยากมากเลยพี่น้องเอ้ยอยากมากมวนเนาะอยากมากเบิงวีทีซีวิตสาวแต่แตะละมือพนกัดจังสี่ลายพี่น้องพินเลิกเบียดเออคอยเบิ่งเสื้อจะคอยก็หูแล้วนะตะละมือเพิ่นกัดสีจังสี่แล้วพี่น้องออกมาหาเห็ดหาของป่าเนาะมุมม่อง อีกมุมหนึ่งของสาวแต่เดี๋ยวยิ้มแต่เสียงบ่ทันได้เห็นคนนี่ F4 สีบาของเวทแหน่งถุงปลาแดนนี้ไม่มีความหมายนี่อันนี้มันนี่นี่เคล็ดนะกระปุกนี่เด้อพี่น้องมากมาโอ้ยมีซอยจุดจีกันย้อยปลาบ่ทันช้อยเอาสบายดีซนีสบายดีสบายดีเด้อ อยู่ไปเจอกันอยู่อุบนสาวนี่เด้อพี่น้องเป็นร้านสาวของหนองอาราแต่เด้อพากันมาปลาเด้อวันนี้เด้อแมนไปสาวนี่นั่ทางเบื้องคนคือสีจืดแหละแหละอันนี้ดวัดวัดหอดวัดเลยหอดวัดมืัอนี้มีแต่สาวสาวอันนี้นี่แม่นเข้าเอิญอีหยังย่อยนี่นี่นข้าเอิญอีหยังนี่ผู้อีหยังผู้บักจ้องผู้บักจ้องโอ้ยตายแล้วเนาะ มื่อนี้มีสาวบางมาน้ำ FC คือสีรึมนอกเสาบางออกคลิปตอนนั้นนอกสบายดีเ้อสบายดีสาบางนี่เป็นมูเสากี่เออบอแมนยอกพี่น้องเป็นอีซังเป็นเอือยบอลเป็นเอือยเสากี่เลอนี่เ้อรพี่น้องสาวบางเมื่อนี้เขาสีมหากระบุกนี่บอกระบุกเนี่ยนี่กระบุกกระบุกเอาไปเห็นยังกิน เขาไปออมไปออมไปออยออมคือออซื้อว่าเขาใส่เออ่เห็ดพอเนาะโอ้ว่าใส่แกงเห็ดพอเห็ดอีหยังเนาะพี่น้องเคยกินบ่กฟังไทยมีบ่พี่น้องฟังไทยเพิ่นเดียกว่าอีหยังเฮาต้องเอาหยอดหยอดมันแม่นบ่นี่เอาแต่หยอดมันสิอืสิคั่นเอาแต่หยอดสิคั่นต้องเอาแบบซ้ำหนึซ้ำหนึ่งบ่โอ้ว่าใั่เนาะเออาาานเเขมมกัฮหืบิางตัวใหญ่นี่เบิ่งๆๆเอาซาวแตะไปใส่เดีวคือไปปลาข่อย เอาตัวนี้ตัดนี่บ่เอา,เาบอ่เอาคือถิม่มมันคัดมันคันเอาแต่เอาแต่โตมนันเอาแต่การมันเอาแต่าการโอ้เอาแต่โต <c oughs> ง,ง้าใยเข้าบุกเนื้อที่เข้าบ่อนี่เฮ้ยเฮ<อ>้ยบ่ของไผ่ดินไผ่ <c oughs> บินวัด <RR> <c oughs> โอ้ดิอันนี้วัดบ่วัดวัดวีเป็นวัดบอนี <c oughs> <บ>่เอาไปยังว่าผ่าจะมาถ่ายอยู่วัดอุ้ยสาธุสาธุมาเดินมาหอดจอดเธอเด้อมาวัดอีหยังนี่วัดอีหยังวะวัดผู้ปกจรองโอ้ ไอสาธุสมเพาะนี่เห็นเห็นเห็นผาอยู่หันพี่น้องเห็นหมอนันานานานันสมเพาะว่าเห็นถาดเนาะเอาสาธุสาธุสาธุเด้อให้เบิ่งแย่งลูกล้านคุณผาคุณเจ้าลูกล้านมาหากินหาอยากว่าสันสาอีหาซาวแตะโมเมนไหนเฮ็ดเป็นโลลรอบอกพนไพร่เด้ออยู่เออไปแล้วว่าสันสาผ้ามะลินป่า ผู้สาวแล่าผ้าผ้ามาหลินปลาพี่น้องพอว่าผู้สาวได้มา,าสนใจเดียผู้สาวมาหาปลาผู้สาวมาหาปลา <c oughs> โอ้มันเป็นอันพรานหินเป็นผู้บอกคอยว่าแล้วนะมีมีมีคู่บ่าอยู่บอก <c oughs> โอ้ยตายเลียนาะ เมนยัางหั่นแต้มันเม่นยัางมันเม่นียงจุจีกระบุกจุดจีกระบุกโดยเชื่อมันมันอยู่ไหนนี่บอกจำพี่พี่เห้เพลินเบิองคยคือบ่เคยเห็นจะเถอะใส่จุจีนี่เด้อนี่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 โอ้จุจีเด้อโอ้ไม่กอดพี่น้องถ้าไปเห็นอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวากินตาย กุ๊ดจีอาหารรักๆมนแกงเซโนไม้ปฏิโท้พี่น้องพี่น้องเบิ่งแกงเซโนไม้คัวตายมันคืออันพพดนึงมันคืออยู่หลายแฉนี่แค่มันกินดอกอันนี้กุ๊ดแมนแห่งหลายโอ้บาสันอเฟฟใต้สาวตาลำแต่หน่อยจนใหญ่ฮะก็เคยเห็นด้นนี่พี่น้องเอ้ยเคยจุจีกระบุกเะแมนมีบุญเดี๋ยได้สาวย่อยผ่ามาเมื่อนี้เซฟบาดนี้ได้เห็นแบบบาดนี้ มันอยู่ร้ายโตเนาะร้ายเอะกู้สิโอ้ว่าสันสานขั้นตอาเอาไปขายนี่ได้เนี่เขาดูนี่แมนแมนแพงแพงอีกเป็นหมอโลเท่าไรจุดจีนี่โบหูคือกันเขาขล้ายสวยนิดหน่อยสิพัฒน์ข้าสีขายหยันขี้วะแค่าแพงก็กินเองพี่น้องจุดจีของหาหยาคลองธรรมศาสตร์ออผู้ได้ดูนี่ก็บอริยาขั้นหยะสำหรับคนขี่ขานเนาะแมนแมนเขาเห็ดเบียร์เข้ากรมาเบียร์เข้ากรมา เนี <c els descript or> oh, ่ยนี่มันก็ม่วานทันแล้วนี่เดียวมันอยู่อ๋อนี่เดียวพี่น้องน้องพี่น้องนนกินดอกอันนี้เดียวอืมอืมมันกินดอกกระบุกอันนี้มันดอกกระบุกแมนดอกกระบุกนี่ก็คือต้นกระบุกนี่นี่น้องพี่สาวบางแล้วตัดมานนี้น้องเกิดอีสานหิงลายอู้ สาวย้อยเออลืมแนะนำโตสบ,บายดีสาวน้อยสบายดีมาพบพอกับสาวน้อยเด้อคนลังพี่น้อง <c oughs> คนลังบาง้านลังไมมูบ้านคนลังไนหมูบ้านพี่น้องเพิ่นเป็นน้อนง,นห,นองหรือเป็นเอื่อยน้องบ้าง <c oughs> เป็นน้องเป็นน้องสาวของน้องบ้างแมนเป็นเอื่อยค่องสาวกี่เป็นน้อง <c oughs> คือการเป็นน้องค่องสาวกี่พี่น้องเออวันนี้โตแทนสาวกี่ไร้ไร้ปลาติดตามในเด้อพี่น้องทีมงานไม่เฮ้าเด้อนีเด้อ cha mẹ nhanh, đại y như bỏ hơi, chú <laughs> thấy mương chốc thong mương sương như sương ồ <laughs> ทีมงานเท่าพี่น้องอเมื่อนี้เยอะแยะมหมางใหม่กายกองอีดีไรมีแต่ผู้สาวแ,แมนผู้สาวโสดเบิร์ดเดอร์มีมีมีแต่ข่อยคนเดียวที่บบโสดที่เรือนี้มันโ<ก>สดเบิร์ดเดอร์าไทยแน่สิไปดินไทยเอออีดีบอกไปดีอะไรอีดีท่านใดอีดีสิไปไทยโอเคพี่น้องสาวนี่เราอย่างไรผูบาวเมืองไทยพี่น้องสาวนี่เป็นร้านสาวน้องแต่ผู้ไรอันนี้สนใจติดต่อมารอบนาจะสิแจกแเฟ ไปเ้าพี่น้องยางปลาก่อนปัดในดัานกอนอันนี้แม่นผู้ผู้บักจองเนาะผู้บักจองโอ้นี่บอ่ะค่เอาเป็นกลางมันจะสีน่อเออเออแบบหนี้เนาะไปเลยไปเลยข่อยก็บเคยกินเจางเถื่อได้หัน สาวแต่นี่เพิ่นมักไปผู้เดียวนี่สงสัยแล้วคนใด้ของดีมันเสืองนี่กว่าเบิ่งคักแม่นบอกเมนเลยไปเลยเออยดรทัดไะย่อยคอยบบหูได้ว่าอยู่นี่นี่เป็นััทพี่นนองเป็นวัดเป็นเขตวัดาทนออยู่เทิ่งหันบ่วัดอ๋อคอได้มาโหดไปด้วไปขอพ่อนน้ำเอาย่อมือ โอ้ผักแล้วไม่บอกเบ็ดหอนกันยังเลยเอาน้่ท่าพี่น้องทีมงานเท่า <c oughs> ส่วนลุมมันสิเป็นแบบวัดปลาเนาะส่วนเถืองพันจึงเป็นวัดแบบว่าคืออยู่บ้านเห้า วัดปลาบอ่อหนีกระบุก,กระไล่ลายเด็กคน,นมาตัดไล่ลายมาตัดบัวเป็นยังคือตัดบ่เอามันลำหน่อยมันกินบ่วแสบโอ้ลำหน่อยบอ่ว <c ười> แสบคือเจอสีหนีบ่วแสบเนาะแมนมัน,ม,นมันหน่อยมันต้องเอาลำใหญ่ๆเนาะนี่นี่ยังหน่อยนี่ยังหน่อยนี่นี่ยังหน่อยอย,อยู่นี่นี่นี่ก็ยังหน่อยเอาบัไลาบ่วแสบบ่วหวานผีหน้องฟังไทยเข้าเอิร์นอียงพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อนี่บ้านเข้าเอิรนต้นกระบุกพี่น้อง เฮ็ดป่วงหันแถวไรน่อยมันบมีแหละเมนบอกอ๋มันเบิตแต้วอ้าวเจ้ายูก็หนีซะมามาบ่ได้มาลนเ้ยเมื่อกี้ว่าได้เป็นทางสิได้เลตะดมมันเป็นแนวไรเป็นขี้ดินแดงแดงสิเค่นมาเหตุบอกเล่นเบกหนจะยู่เหื่อนผมมาเข็ดอยู่นดนึออทางนีไปกทางู้นว่าสะก่อนอ้ยมาหยาได้ทางนี้ มันเป็นดินแดงแบบนี้มีนส้างเปลือกเนาะคนมาเห็ดทางใหม่เบิ่งกระหูนี่ว่าห้ากระหล่วนี่เบิ่งกระหูว่าห้ากระหล่าหน่อยผู้บาวจักองเน่เมือน้ำมาเห็ดักเขาเนาะแม่ันนี้มันไก่ไก่ตัวตัวเขาอยู่นเน่ น,นี่ FC leader พนักงานของนองเตะฮะกินโอ้พนอยงานโซ่พนงานเลยย่องพนแนย่องพนแนมัวเออโซ่พนงานปลามูเอาเนาะบนี่ห่อยมันไหลเต็ม,มกระปุกมันยังบโวบาพนันไหลซิบโตมาพนักโซ่พนงานโอ้ยคือขาดสาวแต่จะซื้อไปให้ยังกินแต่ขวดแต่ขวดกินกะเออเอาเอิร์ดพนักมากินน้ำเนี่ยเด้อ FC มากินขวดจุดจีน้ำน้องออร์เตเด้อทุก เยสีท pues ุกคนเออว่าส um, ันสาต่อันนี้ม <sh um, oh ันยังนี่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 นะกกกยังโกหวานโกหวานบานยังมันเป็นดอกมันบ่นี่ยด้วยนี่นี่บอโกกมันแหน่เขาจะเอาแบบมืนเงี้ยเขาจะเอาไปใช้ยังเแบบเป็ียนเงี้ยตุ่มดียังแน่ดีตุ่มดียังงูโก๊บงูยังเดีกยด็กใครใส่ได้บ่โอ้ นาะมันมีดอกดอันนี้นี่มันดอกกระบุกโดย,ดยจุดจีนี่มันสีไตออกจากขี้ขั้วแล้วมากินดอกอันนี้แล้วมันสีมาขนอยู่ในนี่โดย,ดยแต่ว่าตัวนี้นี่มันกำลังผลดอกจุดจีบุนมาาโดยพี่น้องนี่เนาะดอกกระบุกต้นกระบุกอืมตนมนนม้นมันหันลำมันเป็นอะไเอาไปแก่งไปอ้อไปออมเนาะนีะ่แหลเข้ามาหานี่แหละพี่น้องซาแต่เมื่อนี้ประมาณมื่อนี้ประมาณสามเอฟจีเอฟจีเออได้จักดอกแป เดี๋ยวจะซีอันไปซีดอกเด้อดกุจีก่หน่อยบอกคือของอีย่อยอีย่อยป้ากุจีเต็มที่ี่นองหาต่อไปเซ้านี่เดะจะหายังนี่จะสามเห็ดขื่อแถนี้ มาหล่อซื้อเช้านี้มาหล่อซื้อเออมาเบิ่งเขาเห็ดเนาะแมนหารบอเป็นอ้าวซามาวาจังสันซามาว่าวงมวนแถบบาทนี่เฮ้ยเฮะไม่เอาเนียนภูบาวไทยนี่สีบัวบาบัวบาโอ้ยสีแดงห้าเดียงสาวเหล่าแล้๋ยวสาวเหล่าเห็ดยังบอเป็นปกติดิสาวเหล่าดิเป็นเบิร์ตหนอพี่น้องเนาะซาหน่อยไปใส่แต่คือบดได้ยินเสียงอีแต่เมื่อกี้เสียงเขาไปไกลเลยเนาะเออโอ้โหดิเด ใช่เด็กอ่ะโอ้ยมึงคือไดหน่อยแต่แต่เด็กจุ๊กตัวนี้อ่ะให้โต๊ดกันงการโต๊ดตายมหาเฮดเออฮ่าฮก็ุสมาว่าโต๊ดแข่งกนร่มบราบาทนี่เอฟซีเบิ้งอ่ะเด็กโอ้ยสมาลายแถ่เอซเอ้ยเบิ้งซอยในกูจีกูจีบานเจ้ากินบ้ พอแล้วบัตรนี้ได้ไปเจ๊บว่างาเียงวอีวยบหง่ายแนนี่ตยงานะมันมาเอาข้องมูอเด็กช่อตัวอีดีอยู่หันเดยแมนบอแมนมาเอาข้องมูไม่ใช่เด็ใช่เออเสียยเรลายอแมนบอโอ้ยเดี๋วมันแตกจริงแจกเบิร์นแซเม้นเราบอกตัวทันให้เราติเลยมันกระด้าง เจ้าก็กินบอสซาบังกินค่ะแซ่บได้กับตะดำเสียบกว่าจุดจีขี้ควาดหายจุดจีขี้ควายกับตังแมนตัวนี้มันตัวนี้แซ่บกว่ามันสะอาดอ้าวเอยคึ้นว่ามันจุดจีขี้ควายบ่แมนหมอจุดจีขี้ควายตัวหน่อยๆเดียวโอ้อันนี้ตัวใหญ่ตัวนี้มันเอันนี้แม่นเจ้าเห็ดอย่างอยู่เลยคุดโอ้ให้มันออกมาเคี้ยวฮะมันกินหัวกระบุกเดี๋ยวหัวมันเดี๋ยวหัวกระบุกเองเดี๋ยวกระบุดีมันสีรูดอยู่ในจังสีแดงมันดีอยู่ในจังสีเด็คำจำซีจำจีม่วงนี่มันเดิมขึ้น เดิมขืนมาอยู่ในกระบุกนี่มันไตขืนเลยสิสมมุดโกกมันต่างชิโนะนี่มันไตนี่เด้ยนี่ทางมันไตเข่าเออมันใจเข่าแม่มันใจเข่าตัวนี้ปลาด้าองโตถ้ามันกินอันนี้เบิร์ตนี่แห้งลายนี่กุดแห้งลายสุโอ้มันหวานเออนี่เด็ดด้ายเฮ้ยเฮยนี่ โอ้ซาแต่บบมานโอ้ยเพิ่นเกียมสีเอาของเกี่ยมเนบบหันโน่บาดาจันไปใส้แต่ได้เซตบานนี่คนไปหาหันคนไปหาซาแต่เพิ่นบบยอมเพิ่นไปหาเพิ่นบบยอมพอปะอันมูเบาให้เพิ่นเพิ่นยอมโบลายมูเบาหายเออหน่อยหนามูโบลายแต่ว่าอือเขาก็มีบักดำมาหน่ำนอพี่น้องเอ้ยชิงโะเบลเร็วโอ้เพิ่นยานกอง อันนี้มาเสาย่อยพี่น้องเพื่อนมาน้าเพื่อนเขาปาน้ำตลอดบ่ย่อยแ่ตัวหนึ่ง่เข้าบัวขาหันเพ้งมากเป็นอย่างเข้าจึงขาไปดยโอจะอีตัวเพื่นหูนอนี่เนาะหูจะไม่จึงหูเพราเขายิงจะไม่จึงหูเพราเขายิงบอย่อยมึงคือหูเพราะเขายิงโอ้มาสันนาแต่ม้าอยู่บ่แต่ เซตอ่อยมันแรนเลยเฮ้อเฮอ้าวญาติกันบาทนออแดนแรงเียวนแม่เอแมนหอออจะกระยองเซียวจะคักเนาะห้อยมันเอาเลยตัวนี้นี่ออใพมันตัดมันมันยังบามันยังบาทมันบานอืเปองอะไรเพรเบืองน่ะาากับโบเบนเนาะเอาเบิด เกรษฐกิบดีพี่น้องน้าบักสนั่อซังกับ่าวอานี่เปนโกบเบาเลยไปสื้อเขาหนีซิปพันคนนั้นหนีเฮ้ยหนีซ้ำหนีหนีซิปพันอยู่ตลาดนีพี่ดองโอเคอ่อนจริงๆแล้วเขาอยู่กัเมา่อกี็เผือถ้าเกินไเสียที่ไเตรียมวอยู่กัไปอยู่กันยิยิ้หน่อยสบายไอเซียวคักแฉแม่นบอกถาวไปตลาดมือนแบไปนั่งไปนั่ง กูสิมีบุญวาสนาได้๋พัวรอรอเรื่ยๆขี่รถใหญ่ไงเขาอยู่บ่รถขี่ว่าไงวะเอวเมนมาแต้มเจ้าอีนี้บ่เออจะเว่าบอกเป็นสวนใช่จะว่าจะยังเป็นสวนคือจะได้๋ยวพัวเลยยี่ยสีอานั่นอ่ะมึงสีถูกเวดสีห้ำเงินเดี่ยงเขาแล้วหันเวดที่กว่าเฮ้ยทำอินมันกับเป็นเถะผบุตรอยู่ร้องบัดร้อนมากตีน่อยเนาะมันสิเป็นบางอียังแล้โบโหเนาะเออเอา กวนก็อาวเฮ็ดกวนก๊กกวนเหงาท้องผู้ได้ก็เราเบิกวนก๊กกวนเหงาแล้วท้องบุญสาวที่เหนื่อกแบบโอเคแสีบเลยนี่เนาะแสีบแสีบต่มาเฮ้ยค่ะนี่ต้มยำเนาะค่ะอ่อนอๆกินน้ำเลยบ้างเจ้ากับตี๋บอกแล้วตอนนี้พวกเข้ากับม่นางพักผ่อนยอนใจเนาะพี่น้องเนาะ อันอยู่เทิง์วาดพี่น้องมันเป็นแบบมันคือเป็นดินแบบวัดแต่มันวัดมันคือมีแต่เป็นดินคูดอยู่ผู้เดียวด้วยตะกีเป็นมองจุดสูงมันเป็นยังไงเบ่าเวิรงกตะกี้เป็นปลาเวอร์นะเก๋วันนี้ข้าจาดูดูขี้ดินเนี่ยตะกี้อันเดียมมันก็เริ่มเป็นแบบโกนย่หงขนาดเก๋ปวยย่อยแนวนี้วาดมันสีบูคูลงหบอตะกี้หันตะกี้ดินมันจะอยู่อยู่เพียงจุดนี่ อยู่เพียงนี้แม่ทีดินดีวากตัวกุ้งใหม่ดิโอ้กุ้งใหม่ตัวนี้ตะกี้มันถ้ามันมันเป็นแบบว่ามองต่้มมองสูงนะแต่จะรำวันนี้เขาก็ะรูดเห็มันดินมันเพียงกันเพราะว่าเหือนดภาชาส่วนเดตังเห็ดไม้ขั้นว่าบ่เห็ดนี่เที่ยวบ่ได้มันปืดมันจืดเบิดเที่ยวบ่อใดฝุ่นซุดฝุ่นเดี๋เขากระูดเบิดดินนี่แม่ดินโครงการหรือดินบุกคนนี่นี่นี่ดินบุกคนปฏิทโตแห่งบ่อดินแถวนี้เข้าสีบอกะเลนึงเป็นซองหลานคุณบอก หลานึงแถวบ้านคอยแมกกะเรนึงหล่านปลายได้แมกคูณแมกหล่านปลายเห็นปได้จะเห็นจังสันหันว้ายจะโบ่รวยจะโบได้สื่อได้ได้เฮ้ยเนาะแม่นแหงได้เฮ้ยแพ้งชิบ่ได้สื่อเป็นสวบใบโบดเงินสื่อเป็นสอบเปล่าเป็นตาหัวอีดี้เปล่าอะไอเปดี๋ยวข้อเสียวแต่ตีนี่เสียวแต่หมวนลายดินลายอ๋อคือโนะ เด็กงัวอะไรคือนุ่งยานเอองัอะไรอากีคือนุงนหลักซาเตสิเอาขนมใเบาซาแตนี่นี่เป็นเชียวกันบอกกับแซวย่อยเฮียน้ำกันอีกเลยเฮ้แซกกีก็เฮียน้ำเจ้าเ์าหวย่อยก็เฮียน้ำเจ้าเออสาวย่อยต๊ะหอนต๊ ข้าหองสองสามเธอเออเจ้าเจ้าแนี่ยนะมูเบิงเอฟซีอยากหูจ้างมูเจ้าหันเพิ่นเป็นจังไรครับเจ้ายี่รุ่งการย่อยน้องตัวหองติกีบปื้อปื้อเก็บอ่าเป็นย่อยมันตัวลามึงแมกหันย่อยมันเห็นผู้ไายคลิปมันก็ได้ดอกลามเฮ้ยอีดีนี่แมาว่าโปรเนื้อมาปานไดนเกิดขึ้นปรสองปรสามผีเออเป็นเกี้ยนเป็นเอฟซีเอ้ยโอ้เอฟซีเอ้ยจะจะเป็นเสาพอดเสาผ่อนั่นอีสังมันเบา่าจังไรเบาแม็กตีมันเอฟซีมันฟอง พี่ป้ากลัวบ่าแมนพี่น้องทีมงานใหม่เฮ้าเลิศนี่เด้อพี่น้องปลาจังสันชะาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องมีเสา้า้่อยเป็นเซียวสาว้าแต่เป็นมูหักมูแพงอีแล้วพี่น้องเซียวหักอีแล้วเที่นน้ำกันอีแล้วพี่น้องจะเป็นมูผลลายฝากติดตามเนี่ยเด้อชียยกให้เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมเวลามาป่า พี่น้องอันนี้นี่แม่นร้านสาวของน้องแต่นี่พี่น้องร้านสาวของโสดเดอร์สโเดอกูกูเฮ็ดคลิปมาหาเฮ็ดมันมาเฮ็ดขีปมันมาจีบมันมาเปลี่ยนอันหัวขอให้กูพิมพ์แล้วได้เลยว่าหาหาแฟนให้สาวลาวนอกพี่น้องนอกฝากติดตามน้องนี่มีแผนสีส่วนน้องนี่ไปเมืองไทยอีกพี่น้องนัดกันแล้วฝากติดตามเด้ออันน,น Kazuya Listen, ี้แม่น้องบ้าง <không> <lang> ฝากแ่เด้อพี่น้องน้องบ้างโสดคือการโสดมีแต่สาวตาดำผู้เดียวบ่โสดเพราะว่ามันเถาปานนี้แล้วมันสิโสดได้จังไรวะเออว่าสันซ่าพี่น้องทีมงานใหม่เฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์สิรอไปหาต่อพี่น้องติดตามอีพีหนาเด้อพี่น้องเด้อเอตัดดำเอายังผูาวุธเอาผู้นมบ่เอาผู้นมอะไดรผู้เฒ่าซักไม่กันเฒ่ามากเป็นหนอิ่งอยื่นหัวสเปย์มากแบบไร เจ้าเต่สเปกเจ้าแบบแรก็ได้แบบไรก็ได้เอาค้าเคข่าค่าเค่าเอาค้าเคกับเอาสบอกนะบอสเลยว้าว่แบบหนี็ได้านี้มากแบบไรเ้านี้ซีซีขึ้นเมื่อเจ้มันซีซขึ้นเมื่อซีซีห้าแปดซเก้าบอเอาซีาซไปเด้อเานี้มากเาบงมากแบบไรสเปกเบาหน่อยเด้อเอเอาแบบให้แพมเพิร์ดบอก ชาวกินยาอ่อนพี่น้องทีมงานใหม่เข้าไปก่อนเด้อวันนี้เด้อพี่น้องสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตามน้องไว้ในเด้อแน่นเช้านี่อยากพรีเซนต์ตัวเองได้หันเที่ยวนาเด้อเทียวนาก่อนลาจัดซ่าพี่น้องแต่คือโบมานปกติแต่นี่มันสีมันได้ย่อยเมื่อนั้นเมื่อวานนกจะเคยดีได้ให้มันจะให้เพื่อนโอ๊ยขอการนึกมาเพื่อนมัน โอ้กู้พนร้ายเนาะนี่กูกับตัดมาตัวแดกกับเต็มตัวแดกกับเต็มออกัคือเราเป็นสีเก๊ซอยกูนี่เพราะทิมทายเป็นเก๊เขากับฟูกเพป็นเองนี่ไห้กูเนี่ยเรื่องคนวะได้จัคอหะเออแต่เจ้าคือมาขอห์เสียวจ้าคือโบใส่ความสามารถแต่ฮะอย่าเอาของเฟิรนอย่าอย่าเอาของเฟิรนของเฟิรนกินแศษบอสบ้านได้สิเปิดประมุ่นเสืยงหันเถอะ บอแต่สิเปิดประมูลมือใด้สืออาหารมีว่บบเออเปิดประมูลเพื่อเพื่อใครอันนั้นอีต้นเริ่มต้นจักบาทสิเปิดประมูลนั่นึ่งบาทบบาทผู้ใดผู้ใด้หายไร้ก็ซีบบาทนี่อ้าประมูลมาพี่เนาะเออโตมันเป็นเป็นเป็นเจสีมันกินบอไรเนาะเออกินบอไรมันสีขันเนาะอ่าโบหนามลายอีดี จนสีมือดอะไรยัง벗ผ้ากันออกจากป่าอยู่ค่ะว่าแต่เสื้อสีครวบอ้าวเขาว่าโสดซะนไม่มีลูกเฮ้ยโสวดลูกติดอ้าวว่าสวดมาเลี้ยงลูกซอยมาเด้อมาเลี้ยงลูกซอยซะใหญ่เนื้อมาเลี้ยงลูกซอยเนื้อจ้าคนลูกหันสองคนปูนสดลูกติดผู้นึงเล็กเล่าผู้นึงเจแต่เนี่ยลูกติดเจ้คน บบมีบอเออสวดประสานอ้าวอีอีเยมันสวดมันยังมีดวงติ๊ดเจ้าคือบ่มี่ดวงติ๊ดแต่แล้เสือพนสวดเจ้าของมันจะได้ย่อยแท่งเอียงสวดมาให้จีบเริเมเริองเสือพนเออขึ้นไอ้เวอร์สูเริ่มย่อยมึงบอกถึงทอนมันแหมย่อยจะบอกทอนมันบ่งลองบบอนุญยาเออเออเพเอาพนสนิขึ้นไอ้เวอร์สู น้องหมอนุญาติจีนี่มันมาเปลี่ยนทอนเขาอีกแล้วไอโบ่โศกมันมาท่านไอโบ่โศกเป็นมาบ่อนุญาตให้จีเพราะตัวเขาไปได้อเซีขนมบ่โศกหมอนุญาติจีมาสั่นซะพี่น้องอ้าวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับพอร์ตทีมงานเท่าในเด้อพี่น้องโดยการรับส้มกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเพื่อรับแจ้งคลิป ใหม่ๆของผัวเข้าพี่น้องทีมงานสาวลาวไตเด้อพี่น้องเด้อ